หลวงปู่ใช่ไหมฮะปู่สมพิษเหมือนกันนะครับเรียกกันง่ายๆนี่แหละเนาะ
ใช่ครับ ครับ อ่า
นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะผมได้ข่าวว่า ปู่สมพิษเนี่ยไปค้นหาแร่เหล็กไหล นะครับไอ้ได้มายังไงหรือไปยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หลังเอาตรงข้างหน้านี้ก่อนท่านผู้ชม ตรงข้างหน้าที่เราทำแล้วดูให้เห็นเนี่ยว่ามีอิทธิฤทธิ์อะไรอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรที่มีอิทธิฤทธิ์นะครับแล้วจะลองได้ยังไงว่าขลังขนาดนั้นขลังขนาดนี้นะฮะใน YouTube เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วอาจารย์ดังๆตามวัดต่างๆก็ออกกันเกิดกาดไปหมดนะท่านผู้ชมผมก็เคยไปลองหลายวัดนะฮะลองปฏิหารพวกนี้ทุกระแบบทุกระบบเหมือนกันผมจะลองทุกระบบนะครับตอนนี้แต่ของปู่สมพิษเนี่ยเรียกปู่สมพิษนี่นะฮะที่อยู่นั่นในกระทะเดือดใช่ไหมฮะฉายาเนาะกระทะเดือดนะครับต้มร้อนๆนั่งเป็น2 ชั่วโมงแล้วใครไม่ร้อนก็ลองมานั่งเอง นะครับผมพิสูจน์มาตั้งแต่สมัยเป็น10 กว่าปีนู่นละ
ครับครับครับ
นะครับก็ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านมี <coughs> แร่เหล็กไหล เหล็กไหลจะพิสูจน์ได้ยังไงเดี๋ยวเราขั้นแรกเลยอย่างวัดอื่นพิสูจน์กันเนี่ยฮะเราไม่ต้องบอกวัดไหนแล้วครับเห็นหน้าผมรู้จักนะคนดูเป็นล้านนะครับเขาพิสูจน์ใช้ไฟลนใช้ไฟแช็กลนนะครับลนผมนี่แหละนะครับลน มันไม่ร้อนนะ ด้วยความศรัทธามันไม่ร้อนจริงๆนะไม่ได้เชียร์ไม่ได้ที่เราอยากรู้เราเลยให้เขาลองแล้วมันไม่ร้อนอย่างที่ว่าเขาก็บอกเขามีเหล็กไหลคราวนี้หลวงปู่สมพิษหรือปู่สมพิษเราเนี่ยก็บอกว่ามีเหล็กไหลเหมือนกันเขาก็บอกว่าเนี่ยตามนี้แล้วลนไม่ร้อนเหมือนกันท่านผู้ชมนะฮะ ผมก็ไม่เคยลองกับท่านเหมือนกันนะฮะไม่เชื่อเราไม่ลบหลู่แต่ว่าเราก็ต้องลองนะขอลองว่า ไม่เป็นไรอย่างที่หลายๆวัดทำนะครับแค่เราแค่ขี้บุหรี่หรือขี้ธูปลงใส่พื้นเราเหยียบหรือโดนแค่แขนหรือน้ำตาเทียนเนี่ยนะฮะก็เอ๊ะแล้วอะแล้วใช่ไหมอันนี้มันลนนะท่านผู้ชม ร้อนต้องบอกว่าร้อนนะฮะท่านผู้ชมจะได้เอาไปบูชาเอาเป็นวัตถุมงคลจะแก้โรคต่างๆเหล็กไหลนี่มีความสามารถนะฮะมีความสามารถพิเศษว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะความสามารถของท่านเราไม่รู้หรอกครับเป็นเรื่องของภายในของท่านแต่ถามว่าที่ใครมีรู้จักคำว่าเหล็กไหลไม่ใช่เหล็กไหลหัวลำโพงนะ ไหลไปไหลมาไปยังภาคใต้ภาคเหนือไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไหลเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็น ทรัพยากรของชาติ คือเป็นหินแล้วก็มีแร่ธาตุต่างอยู่บางส่วนเดี๋ยวพิสูจน์เขาบอกว่าปวดเอาแม่เหล็กดูดได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เรียกอยู่นั่นเลย
อันนี้แม่เหล็กนะผู้ชมนะผู้ชมจะเห็นอยู่นะอันนี้แม่เหล็กนะเนี่ยถ้าไม่มีแม่เหล็กเนี่ยจะไม่ดูดขึ้น เนี่ยนะครับนี่แม่เหล็กเราพิสูจน์ก่อนหินก้อนอันนี้เป็นแม่เหล็กอันนี้เป็นหินนะครับอันนี้หนึ่งก้อนผ่านไปแล้วลองก้อนนี้ดูที่ว่าดูดทุกก้อนไหม ดูดเหมือนกันเนี่ยดูดทุกก้อนแต่ว่ามันมีพลังดูดน้อยดูดมากนะเมื่อกี้อันนี้ดูดน้อยอันนู้นดูดเยอะนะ นะฮะนี่ก็ดิ้นไปดิ้นมาเหมือนกันอันนี้ก็จะดูดเหมือนกันนะครับดูดเหมือนกัน
อันนี้เหล็กไหลตับครับอันนี้เหล็กไหลตับ
อันนี้เราทดสอบ นี่เลยไหลฮะนี่ไหลตับ
เหล็กไหลตับ
เดี๋ยวอันนี้แรงนะฮะเนี่ยอันนี้แรงนะเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเลยฮะเนี่ยสังเกตว่าแรงยังไงท่านผู้ชมเห็นไหมเขาแรงอันนี้เล็กสุดนะแรงกว่าทุกอัน นะครับเล็กสุดแรงทุกอันหรือเป็นแร่ธาตุอยู่ที่นี้หรือเป็นเหล็กไหลอยู่นี้เยอะฮะถึงมีความแรงขนาดนั้น นะ อันอื่นๆก็คงจะแบ่งเบาหรือเบาหรือมากนี่ผมไม่ทราบนะหรือต้องแต้มทุกอันเราไม่รู้อันนั้นเดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตพิสูจน์เลยด้วยไฟแช็กที่ผมไปพิสูจน์จากวัดอื่นๆมานะเอาไฟแช็กก่อนขั้นตอนนี้ก็พิสูจน์ไฟแช็กแล้วจะทำยังไงฮะ
พัฒนาถึงพุทธคุณเหล็กไหล
อ๋อ ขอพุทธคุณใช่ไหมครับ
เหล็กไหลนี่ ครับพุทธคุณเพราะเหล็กไหลนี่มันมาจากบ่อแร่บ่อธาตุจากถ้ำและภูเขาที่มีอารักขเทวาปกปักรักษาอยู่ครับ และเป็นสิ่งที่ซับพลังงานไว้ในจักรวาลไว้เมื่อเป็นล้านล้านปีเป็นพันล้านปีเป็นซับพลังงานรังสีของธรรมชาติอยู่ในนี้ครับเราก็เอาพลังงานที่มีอยู่ในนี้มาใช้มาชาร์จพลังเข้าในตัวเราคุ้มครองปกปักรักษาไว้
อือฮึ ฮะ เหมือนการไหว้พระเหมือนกันการไหว้พระพุทธเจ้าหรือไหว้พระทำสวดมนต์หรือไหว้พระทำบุญบ้านก็ต้องนั่งนะโมก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับตั้งนะโมนะก่อนแล้วทุกครั้งไปนี่ก็เหมือนกันการใช้วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอธิษฐานจิตหรือขออนุญาตหรือจะออกจากบ้านเหมือนเอาผ้าคล้องคอก็ตั้งนะโมก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราขอกันเลยนะขอท่านพิสูจน์แล้วก็ขอท่านที่พิสูจน์แล้วที่เป็น ว่าร้อนหรือไม่ร้อนแล้วแต่นะครับ ยานุภาพต่างๆเนี่ยถ้าใครจะบูชานะครับใครบูชาก็มาบูชาได้ที่นี่นะหรือติดต่อผมก็ได้นะครับติดที่นี่นะครับแล้วก็พุทธคุณต่างๆตรงนี้นะครับเราก็ เอาตามนั้นเลยนะครับตามถามบางคนเนี่ยถามเลยนะเฮ้ยราคาเท่าไหร่วะไม่ได้มากเนี่ยก้อนเราก็ว่าไปตามก้อนแล้วกันก้อนเล็กก็ถูกหน่อยก้อนใหญ่ก็แพงหน่อยก้อนใหญ่ใหญ่ๆก็ว่าไปตามนั้นนะผมนะใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นี่เรายังไม่มีราคาเรื่องราคาเราไม่ต้องคุยกัน
ครับ
เราคุยกันตรงนี้ก่อนว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ยังไงเห็นอื่นๆใน YouTube เนี่ยเขาทำกันนะครับปู่เคยทำไหมเนี่ย
ครับอย่างนี้ยังไม่ค่อยได้เคยไม่เคยค่อยได้ทำ
เคยแต่นั่งกระทะใช่ไหม
เคยได้นั่งกระทะครับซึ่ง
เคยนั่งกระทะเห็นอยู่ฮะ
วันนี้ถึงเพิ่งมาลองครับเพิ่งมาลอง
เพิ่งลอง
ที่ไฟรถนี่เพิ่งลอง
อ๋อเพิ่งลองใช่ไหมฮะอันนี้
ตาไว้ตาไว้ ตาไว้ เห็นไหมครับ เขาลืมค่อยๆลุกขึ้น เข้ามาออกเลยนะ เดี๋ยวว่านะ ก้มหน้าก้มหน้า ดูสิเข้าไหม
เข้าตาไหม
เข้าเลยปกติถ้าปอกก็เป็นธรรมดาที่จะได้
ร้อง
ร้อง <laughs> ที่มีอานุภาพเหล็กไหลคุ้มครอง ครับ ครับครับนี่แหละอานุภาพของพุทธคุณเหล็กไหลให้แคล้วคลาดปลอดภัย เวลาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็นึกถึงเหล็กไหลถ้าไม่มีหมวกกันน็อก แมลงจะไม่เข้าตา ครับอันนี้ครับ จะแคล้วคลาดปลอดภัย
ร้องว่า
ทำให้เราแคล้วคลาด
ตายพอกตา
ครับ
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยสิ
อันนี้เป็นวิชาของเหล็กไหล ทำให้แคล้วคลาดครับ ถ้าเรามีเหล็กไหลแล้วก็นึกถึงพุทธคุณที่เหล็กไหลไว้
ขออนุญาตทดสอบนะขอพลัง
ขอ ทดสอบ
นะ
ไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวขอทดสอบ
พุทธคุณนะผู้ชม
อานุภาพ
อันนี้นะครับท่านผู้ชม นะฮะที่พอกำได้นะขออนุญาตทดสอบด้วยไฟแช็กนะครับไฟแช็กนี่นะฮะ แช็กก็จะติดไฟโอ้มันเอาเบาหน่อยได้ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
ต้องแรงๆต้องแรงๆต้องแรงๆ
นั่นแหละนี่
โอ้
ขนไหม้เลย
โอ้
ลองเลยลอง
ว่าเบาเบาหน่อยก็ได้นะ ฮะ
ต้องแรงๆ
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราลองดูไปด้วยกันนะครับว่าแร่เหล็กไหลเนี่ยพุทธคุณ ต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้ขออนุญาตนะ แร่ทุกแร่อยู่ที่นี่นะครับอนุญาตทดสอบให้ผู้ชมได้ชมเผื่อมีบารมีแล้วท่านที่จะบูชาเอาไปครอบครองนะฮะรายได้หรือมีค่าใช้จ่ายต่างๆเราจะไปสร้างวัดวาอารามนะครับ นะท่านผู้ชมนะ อยู่ห่างนะครับอยู่ห่างนะท่านผู้ชมนะฮะของจริงนะครับ
ครับ ลองเองเลยลองอันนี้ครับ ให้ลองเอง โอเคละดีละนี่คือพุทธคุณครับหลายรอบเป็น10 รอบครับ เป็นไงวะพอทนไม่ได้
ว่าได้อยู่ครับ
ไม่ได้อยู่
ลองนี่ ได้32หล่อเป็นสมเด็จ
12
ลองไฟ
เราไปสมเด็จเอามวลสารพุทธคุณตรงนี้
เป็นสมเด็จ ใช่ใช่
ได้มีแร่พวกนี้หรอ
แร่พวกนี้มีหมดผสม เป็นมวลสารหล่อเป็นสมเด็จ
นะฮะ
แล้วก็เป็น
เราเรียกว่าเราหลอมเหล็กไหลหล่อลงมาเป็นบล็อกเนี้ยนะพูดภาษาอย่างนี้นะเข้าใจนะ
ใช่ใช่
หลอมรวมกันหลอ
เหล็กไหลที่มีแล้วหลอมแล้วก็หล่อมา
มมาเป็นอย่างนี้
นะเข้าใจตรงกัน
มีนี่มี
มีหลายอย่างมีหลายอย่างมีฤาษีมี
ฤาษีก็มี
เอามาหมดเลย
นี่ขุนแผนก็มีขุนแผนเหล็กไหล
จะได้ขังอ่ะเอามาหมดเลย จะได้ขลังนะครับ
สังกระจายก็มีนางพญาอันนี้ราหู
พอแล้ว พอแล้วครับพอแล้ว ผู้ชมนี่นะฮะในความมือนะครับอันนี้ที่เขาทำมาเป็นรูปแบบนี้นะจะมีมวลสาร
หล่นไม่ได้หล่นแล้วแตกหล่นแล้วแตก
และเหล็กไหลตรงนี้นะการหล่อหรือพุทธคุณตรงนี้ทำมานี่ค่อนข้างจะยากนะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเขาบอกว่ามันแตกแล้วมันก็จะคุ้ม จะทำหรือผลิตแบบนี้ยากมากเลยระบบของไฟ
เป็นมีดก็มีเป็นมีดก็มี
ขอตรงนี้ก่อน นะครับที่เขาลองกันนะครับที่เขาลองตามวัดวารามต่างๆที่เขาลองกันเราก็ขอลองบ้างผู้ชมเช่าไปบูชาหรือไปลองก็แล้วแต่ท่านนะที่ศรัทธาแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
ครับนี่ร้องเองนะครับเจ้าของร้องเองครับสาธุ ใช้ได้แต่คนนี้ไหม้หมดแล้วครับคนนี้
ไฟที่มันร้อนอยู่แล้วแหละแต่ไฟเนี่ยพูดถึงไฟนะมันร้อนอยู่แล้วแต่มันเหมือนเราไปจี้ไปเงี้ยมันก็ทำให้ร้อนนะ ก็ถือว่าเป็นพุทธคุณ
เป็นพุทธคุณเหล็กไหลอานุภาพของพุทธคุณ
นะเป็นพุทธคุณเหล็กไหลนะครับอันนี้ลนด้วยไฟแช็กอย่างนี้นะฮะเปิดอย่างแรงอย่างนี้เลย
อันนี้ดาบพักฟื้น
ไม่ต้องร้อง
ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องแล้วนะ
อะไร ใช้ได้ใช้ได้
อันเนี้ยผมได้ทดสอบเองลองเองนะฮะก็ถือว่าไม่ร้อนอย่างที่ว่าอันนี้ถ้าปู่บอกว่าปู่เนี่ยมีคาถามีอิทธิฤทธิ์เองเนี่ยทดลองให้เราหรือลนให้เราเนี่ยท่านก็จะดับพิษไฟหรือทำอะไรได้ตามโบราณที่เขาว่ากันนะผู้ชมอันนี้เราลองเองถ้าผู้ชมไม่ได้อยากจะได้ไว้บูชาหรือเป็นเจ้าของนะฮะร่วมสร้าง พุทธรูปหรือร่วมสร้างพระพุทธเจ้าร่วมสร้างวัดวารามต่างๆนะเพราะรายได้ถ้ามีเราจะไปสร้างตรงนั้นนะครับก็ติดต่อตรงนี้ได้นะครับท่านจะรับสิ่งไหนชิ้นไหนแบบไหนก้อนใหญ่ขนาดไหนนะราคาไม่ต้องไปพูดถึงนะเราถือว่ามาร่วมบุญกันนะน้าปู่เนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ว่าปู่บอกผมนี้ผมก็แล้วว่าตรงนี้ถูกเนาะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปถ้าเราตรงนี้มีให้อยู่แล้วเดี๋ยวถามว่าได้มายังไง ได้มายังไงได้มาจากไหนนะฮะเดี๋ยวเราบอกได้แล้วบอกแล้วเราจะพาไปดูพื้นที่นะครับว่าเอามายังไงได้มายังไง นะฮะทำพิธียังไงบ้างนะครับเอามายังไงนะครับตรงนั้นเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันตรงนี้นะถ้าใครจะบูชาติดต่อได้นะครับหลวงปู่สมพิษนะฮะ จะปลุกเสกด้วยนะไม่ปลุกเสกก็ขังอยู่ในตัวอยู่แล้วตรงนี้นะฮะแร่ทุกอย่างที่อยู่ที่นี่นะครับนะฮะ เดี๋ยวลองอันนี้ พลังนี่ไม่เท่ากันนะ
ไม่เท่าพลังไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันจริงไหม
ไม่เท่า
อันนี้รู้สึกว่าร้อน
นี่สีอะไร
แต
อันนี้ผมโดนเนี่ยรู้สึกว่าร้อนนะ
่แม่เหล็กดูดนะแม่เหล็กดูดนะก้อนนี้
พลัง เห็นไหม
จะดูนะ
เออ
แต่นี่พลังจะดี
พลังจะไม่เท่ากัน
มันพลังจะเย็น
พลังแต่ละก้อนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมโดยหลักศาสตร์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มีพลังอำนาจไม่เหมือนกันแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
แต่ที่ไม่เหมือนกันด้วยหลวงปู่ว่าเอามาจากถ้ำไหนและจากที่ไหนที่มันที่ว่าขลังและว่าดีที่สุด
ที่ดีที่สุดที่เคยเอามาก็มีหลายแหล่งเหมือนกัน ที่เคยที่ถ้ำที่อยู่คือถ้ำพระธรรมาสแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่หายากแล้ว แล้วก็รองลงมาก็มี ที่เขาอึมครึมก็เคยไป ก็ใช้ได้อยู่ แต่ถ้ำพระธรรมาสเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ต้องอยู่เป็นต้องหาเป็นนะเนาะต้องมีวิชาด้วย
แต่ว่า มันหายาก
อันนี้มาจากไหนฮะ
อันนี้ที่กึงไว้แล้วครับเนี่ย เอามาจากเขาอึมครึมตรงนี้เขาอึมครึม
นี่เขาหุ้มคลุม
แรกเขาอึมครึม มาขัดเงางามสวยดีเอามาสลับนั่งสมาธิฝึกสมาธิ
ใช่ใช่ ใช่
ใส่อุ้งมือพอดี
นะครับอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมอธิบายนิดนะอธิบายว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้โบราณเขาเรียกว่าเหล็กไหลบาดตันจะเป็นอย่างนี้เองถ้าไปเจอที่ไหนตามถ้ำไหนมีลักษณะอย่างนี้คล้ายๆพระธาตุเป็นตุ่มเป็นเปาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นลักษณะอย่างนี้มีรอยเกลียวเกลียวเงี้ย
อืม
ก็เรียกเป็นคล้ายๆมีฝาเป็นฝา
ครับ
คือ โบราณเรียกว่าเหล็กไหลบาดตัน
มีแบบต่าง
ที่หายากเกิด
อันนี้เป็นอันใหญ่
เป็นอันใหญ่เกิดขึ้นธรรมชาติเหมือนกัน
ครับมันใหญ่นี่เป็นอันเล็กนะครับ
อันนี้งอกออกแล้ว
อ๋อนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ปกติมันจะไม่เป็นนะอันนี้เขา
ครับงอกเงยขึ้นมา
เจริญในพุทธคุณ
สวดมนต์ทุกวันเนาะสวดมนต์ท่านก็แบบ
อันนี้มีไว้สำหรับไว้นั่งสมาธิเรียกพลังธาตุ
นะ
กระเสริมพลังให้กับชีวิตเรา
ดีฝ่าใช่ไหม
มี
อ๋อ
ป้องกันโรคภัยทำร่างกายแข็งแรงอยู่ยงคงกระพันเมตตามยมแล้วแต่จิตอะไรอธิษฐานเอานั่งสมาธิ หายใจลึกพุทโธพุทโธเราก็
เฉพาะอันนี้เหรอเฉพาะรูปแบบ
ได้ทุกอันทุกอันครับมีทุกอัน
ในทุกอันนะผมว่าแต่รูปแบบเขาแตกต่างกันอันนี้
ครับรูปแบบ
มันแปลกๆดีจะเปิด
อันนี้เป็นแร่ที่หนึ่งครับนี่จะเป็นสีออกเงินเงินหน่อยๆก็มีพุทธคุณทางด้านเมตตา
มันเป็นเงินนี้ทั้งหมดเลยเหรอ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลย เราเอามาผสมหล่อทำพระทำอะไรครับแร่ แร่
มีหลายอย่างมีหลายอย่างอันนี้
อันนี้ ที่มันงอกมาครับที่มันงอกขึ้นมา ที่งอกขึ้นมาอันนี้ เหลือจากที่ผม มาป่นบดแล้วทำพระแล้วมันจะพอที่เขางอกขึ้นมาแล้วมันจะเหมือนแก้วมันใสมันมีหลายวันะบางทีก็คล้ายๆสีทับทิม สีเปลือกมังคุด สี
ผมนี้ที่เซ็น
ทองปลาไหล สีเขียวออกสีแดงก็มี
อืมเหล็กไหลคือมีหลายอย่างใช่ไหม
หลายวันนะหลายวันนะ
มีหลายแบบและหลายอย่างใช่ไหม
หลายแบบ ครับบางครั้งก็สีเงินก็มีบางอันดำเป็นนิลเลยก็มี ครับมีหลายอย่าง
โอ
แต่เราต้อ้งค้นคว้าศึกษาดูแต่ละที่พื้นที่และแต่ละถ้ำแต่ละสถานที่มันจะแตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในถ้ำ
ในถ้ำ
ใช่ไหมฮะ
ครับใน ถ้ำมี ครับแต่ว่าหายากหน่อยเพราะตอนนี้มีเกจิอาจารย์หลายๆท่านก็เข้าไป
หายาก แสวงหา
แสวงหากัน หาตั้งแต่โบราณนั่นแหละ แต่
แล้วมันอยู่ที่บุญไหมใครจะเจอไม่เจอเนี่ย
โบราณ ไม่เจออยู่ที่บุญบารมีที่จิตสื่อได้ไม่ได้ แล้วเขาจะให้เราไม่ให้ที่เขาเปิดให้เขาก็ จะให้เรา ถ้าเขาปิดเขาไม่ยอมให้หาไงก็ไม่เจอ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ต้องขอต้องทำพิธีไหมถ้าไปอะนะ
ต้องขอครับ ไปแล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำขออนุญาตแผ่เมตตาสัมผัสก่อน ถ้าเขาจะให้เขาก็ให้เลย
อ๋อ
ต้องแผ่เมตตาก่อนเสร็จแล้ว
แล้วเกิดท่านผู้ชมเขาอยากจะดูว่าเอ้ยไปเอาตรงไหนหรือเป็นไงวิธีขั้นตอนต่างๆนี่เดี๋ยวเราให้เขาดูได้ใช่ไหม
บะ ได้
นะถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเรามาเอาให้ดูนะไปดูที่พาผู้ชมไปดู
นี่นะ ดู เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูที่มีเหล็กไหลเยอะๆในถ้ำที่เคยอยู่
อืม
แต่นั้นแต่ผมก็ไม่กล้าเอามาหรอกผมก็พาไปดูได้
ดูได้
ใหญ่มากเลยก้อนใหญ่ๆเลยเต็มห้องนี่แหละ ใหญ่มากเลย
เขามีคนเฝ้าไหมตรงนั้นอ่ะ
ก็มีคนเข้าไม่ถึง คนเข้าถึงอยู่แต่บางคนเอามาไม่ได้
ไม่กล้า
งามมา
ไม่กล้านะกลัวเจออันตรายไม่กล้า
ผมหลังไม่พิงนี่ผมยังไม่ค่อยจะกล้าเลย ผมต้องพูดแผ่นใหญ่เลย
โอ้เหรอ
เราก็ไปทัชชาร์จอธิษฐานเลย
เราก็ขอแผ่นน้อยๆท่านมาไม่ได้
นอกจากเราเป็นรูปๆแล้วก็หลุดออกมาเงี้ยได้บางทีผมไปหาเก็บตามที่ร่วงๆหล่นมา
โอ้ โหงี้ได้ โอ้นะท่านผู้ชมนะมีโอกาสแล้วท่านผู้ชมที่ชมอยู่เอ้ยอยากจะเห็นของจริงนะไม่ใช่เห็นของจริงที่เข้าไปโยนกันมามั่งโผล่กันมามั่งนะมันแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ถ้ำต้อง ขึ้นไปแล้วก็ปีนป่ายตรงนิดหน่อย ขึ้นไปประมาณหนึ่งเส้นปีนป่ายประมาณหนึ่งเส้นขึ้น ในถ้ำนะ แล้วไปแล้วก็จะมีน้ำตกแม่น้ำอยู่ในถ้ำ
อืม
ลำธารน้ำ
จังหวัดไหนฮะแย้ม
อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
โลกเหมือนกัน
ถ้ำนี้ลึกลึกมากครับมี ม้าเหล็ก
เขา ห่วงไหม กรมทรัพยากรธรณีหรือป่าไม้นี่เขาห่วงพื้นที่ไหมต้องขออนุญาตไหม
เขา เราก็ขออนุญาตเขาก็ได้
ขออนุญาตนะเขาก็ไม่ได้เดิน
ถ้าเราจะเข้าไปเที่ยวเราก็ไปดูก็ได้
อ๋อครับผมครับผมเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวนี้จะต้องไปขออนุญาต
ครับ
เราจะเข้าไปเที่ยวชมมันเป็นเที่ยวที่ถ้ำเปิดให้คนเที่ยวได้แต่พอที่มีเหล็กไหลคนจะเข้าไม่ถึง มันขึ้นยากและพระที่รักษาก็จะไม่บอกแหล่งเพราะว่าถ้ำนี้นะ มีฝรั่งที่ตรวจถ้ำสำรวจถ้ำทั่วโลกที่ประเทศจีนที่ทั่วโลก มาสำรวจถ้ำนี้ชื่อ สายยาว่าม้าเหล็กเป็นฝรั่งชื่อไอ้ขาเหล็กม้าเหล็ก ที่สำรวจว่าประเทศในโลกนี้มีปลาที่ไม่มีลูกตาที่ประเทศจีนเจอครั้งแรกแล้วก็มาเจอในถ้ำนี้ในถ้ำที่มีน้ำเนี่ย ก็เป็นถ้ำที่สอง สำรวจอยู่14วันบอกว่าถ้ำนี้ยาวลึกประมาณ14กิโล
เอาเหรอ
เขาว่างั้น ก็มีเคยพระไปหลง
เข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ผมเคยไปเจอพระในนั้น สององค์ผมถามว่ามากี่วันเนี่ยผมจับเวลานาฬิกาผมมาได้11วันแล้วในถ้ำเนี่ยอยู่ในถ้ำเดินเรื่อยพอดีนาฬิกามันหยุดเดิน หมดทานหมดนั้น
หมดฐานหมดแสงที่มันใช้แสง
หมดไฟ หมดแสงก็เลยต้องกลับ มาเดินมาเจอกันในถ้ำแล้วคนถามว่าอยู่ไงมาไงผมก็พกมาม่ามาถึงเวลาเพลมันก็ฉันมาม่า
โอ้เป็นอย่างนั้นเนี่ย
<laughs> แต่ก็ดมเดียว ในถ้ำมันมีน้ำอยู่แล้วก็ทำในน้ำเนี่ย ไปสองรูปไปเจอ ตอนที่ท่านเดินกำลังเดินกลับในถ้ำ ไปสำรวจถ้ำนี้น่าเที่ยวน่าชมน่าดู ก็มีซิกแซกออกไปถ้ำเล็กถ้ำน้อยถ้ำใหญ่แล้วก็มีถ้ำพญานาคถ้ำบาดาล ถ้ำสวรรค์ ไปจะมีหินงอกหินย้อยระยิบระยับไปหมด แต่ถ้ำที่มีเหล็กไหลนี่ จะลึกหน่อย
อืม
จะมีลำธารน้ำในถ้ำไหลผ่าน บนเพดานที่น้ำไหลผ่านก็ข้างๆริมๆฝาผนังจะมีเหล็กไหลใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเลย เป็นผนังฝาเลย ดำๆสีดำๆเนี่ยเป็นผนังเลย เป็น
ครับหลวงปู่หรือปู่ฤาษีสมพิษก็เล่าวิธีการนะฮะแล้วก็พิธีต่างๆแล้วก็พุทธคุณต่างๆของแร่เหล็กไหลเนี่ยนะฮะให้ฟังเป็นบางส่วนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะมีตอนต่อไปเราจะเอามาให้ชมได้อีกนะครับท่านผู้ชมครับ
หลัง
โอเค โอเค แล้วก็วิธีการ ไม่ใช่มันร้อนนะนี่มันร้อน
ร้อนอันนี้ที่ลนทีแรกเอามาลองทีแรกลนโอ้ยอันนี้ไม่เอา
เนี่ย
พลังจะไม่เหมือนกันดูก้อนนี้เลย ก้อนเนี่ย
ต้าน
เนี่ยก้อนเนี่ยแรงจะเยอะกว่านี้นะ
ร้อนมันก้อนร้อนมันไม่เท่ากันร้อนระยะใกล้เคียง แต่นี่ไม่ร้อนร้อนที่ลงมาแล้วแหละอันนี้ไม่ร้อน ผมไม่เต็มมาลงไง
เนี่ยพลังมันจะไม่เท่ากัน
แรงกว่า แรงน้ำหนักมันแรงกว่า
มีแรงไม่เท่ากัน
เฮ้ยร้อน มันใหญ่นี่ ร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
แรงพลังไม่เท่ากัน
ร้อน
อันนี้เย็น
พี่ดอยพี่ดอย ไม่อยู่แล้ว
อันตรายโอเค จะได้ละ
รู้สึกเป็น
ผมว่ามีส่วนนะ
คนละถ้ำ
มีส่วน
คนละถ้ำคนละที่มันถึงไม่เท่า
ผมเคยถามหลวงพ่อพินะแล้ว เอ้าเหรียญหลวงพ่อพกไปเนี่ยของเนี่ยไปบางที่คนบางคนเอาไปยิงออกก็มี บางคนยิงออกไม่ถูกบางคนยิงออกไม่เข้า บางคนยิงแล้วไม่เป็นไร บอกโอ้ยของนี่มันขึ้นอยู่กับเทวดาเพราะตอนท่านเสกท่านอธิษฐานเสกฝาก